ถ้าว่าเจ้านั้นหาก็อย่าคิดเข้ามาหลอกกัน อย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้องนอนฝัน แล้วก็คิดไปเอง คิดไปไกล
ฮัลโหลทุกคนกราบสบายดีทุกคนนะมื้อนี้มาเจอกับช่อง ALUN MT อีกแล้วนะจ๊ะโอ้ยห่างหายไปโดนเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้เนาะ เราอาจจะบามือลงคลิปกับขอโทษขออภัยด้วยทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังมีโปรเจกต์จะทำเพลงนะจ๊ะฝากทุกคนติดตามหน่อยเด้ออืม เพลงมันบ้าน อ่ะ มื้อนี้เราจะมาอัปเดตเนาะ <coughs> มาอัปเดตรถอ่า เห็นบ่ข้างหลัง มาอัปเดตรถ HUMVEE ป๋าเฮาเนาะแล้วก็ สิมาเฮ็ดโปรเจกต์ใหม่ก็คือรถ Ev หรือว่ารถไฟฟ้าเนาะอืมทุกคนบ่ต้องสงสัยแหละว่าจะเอาคันใดมาเฮ็ดเนาะ เห็นบ่คันสีขาวๆนี่ คันนี้เนาะทุกคนเนาะบ่เป็นคันนั้นเด้เออ <coughs> อ่ะมาเว้าเรื่องรถไฟฟ้าก่อนเนาะเฮาสิมาเฮ็ดรถไฟฟ้าทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็ได้สั่งเครื่อง จักหน่อยมันก็มาฮอดจักหน่อยเฮาสิเอาให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่อุปกรณ์เนาะ นี่เฮาจะมาเฮ็ดคันนี้ทุกคน นี่ซูโม่เอ็กคันนี้นะ มันก็ขี่ได้ปกติเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามัน คิดว่าไง รถหัวฉีดจอดดนแล้วมันอยากติดยาก บัดเวลาเราจะขี่ปูปรับหั้นนะ ก็เลยแบบบ่มีไผขี่บ่มีไผดูแลมันเลยมันก็สีเก่าๆ เก่าเนี่ยเราขี้ฝุ่นจับซื่อๆนี่ทุกคน แต่คันฉีดน้ำมันก็เอี่ยมเลยแหละ แต่ว่าเรารำคาญแล้วเรื่องจักรนี่ใส่น้ำมันนี่หรือว่าการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเราจะม้างจักรออกและใส่มอเตอร์เนาะไฟฟ้าเฮ็ดเป็นรถไฟฟ้าเลย แต่เฮ็ดแบบสภาพเดิมนี่แหละ อืมโอ้คือจังหนึ่งก็เสียดายเว้ย รถคันนี้เฮ็ดมาคู่ฮัมเมอร์นี่ได้ทุกคนเนาะเห็นบ่ลายแม็กนี่ ลายแม็กตัวนี้เนาะ กับลายแม็กตัวนี้เห็นบ่ ลายเดียวกันเลยนะ นี่ อ่าจะได้ก็ยา จะได้ก็ได้กับรถไฟฟ้าแล้ว ไม่ต้องง้อน้ำมันแล้วนะทุกคน เห็นบ่ลายเดียวกันเลย สีขาวกันอีก อ่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดต รถ HUMVEE ของป้าป๋านะ เด้มาฮอดคันนี้แล้วทุกคน จีตีเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรวะ นี่ เห็นบอกสภาพโดยรวม ขึ้นโครงแล้วนะ โครงรถหางรถกระตัดย่นเขาแล้วเนาะทุกคนเนาะตะกี้ ตะกี้แคสซีมาสิมายาวฮอดปิ ตัดออกเนาะ แล้วเอาอันคันชนมันมาแปะไว้ ตัดออกจนนั้นซ้ำเดียวกับอันอะไรเนี่ย <coughs> ซ้ำเดียวกับหูแหนบเลยนี่ นี่ทุกคน จักกระได้ย่นเขาแล้วเนาะ เขาถ่ายไว้อยู่บ่ตอนย่นวะเดี๋ยวเขาจะขึ้นภาพให้เบิ่งทุกคนนะ ขั้นตอนการย้ายจักร
บ่เจตนาสิแทงแฟนเขา บอกหัวใจก็ตามเพิ่มแค่เรียนตอนเป็นนักเรียนไปก่อน คิดเลยว่า ต้องมา
ยับหาก็ได้ หกเซนห้าเซน
เที่ยวพัน สงสัย
จะยับมาวางหลุมนี่เนาะทุกคน เพื่อให้จักรมันต่ำลง
เมื่อรู้เจ็บแสน
อ่ะประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ได้ขั้นนี้แล้วนะอันนี้มันบอลจับฟ้ากระโปรงหนา ยังบ่เรื่องกระโปรงหนายังบ่ได้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเฮ็ดโครงก่อน เป็นหูเป็นหางเลยเห็นบ่ทุกคน นี่ นี่ตามแบบเพิ่นเลยได้ นี่แบบเพิ่นก็แปะไว้นี่ นี่ เด้ อ๋อ ตอนนี้เพิ่นกำลังไปหาซื้อเบาะรถเนาะทุกคนเนาะ เบาะตัวมันจะขี้ลายโพด พวงมาลัยก็ได้แล้ว อ๋อคันเกียร์ก็เห็ดขาวๆเนาะประมาณนี้ จักในซุปเข้ามาในรถพอดีทุกคน นี่โครง ขาวๆ การเห็ด ซุ่มหลอกซุ่มล่อเนาะ อันนี้คือกระบะเนาะทุกคนเนาะ กำลังสั่งแผ่นโตนมาปูเนาะทุกคน นี่ ยางกับใหม่ๆเลยทุกคน ขอบสิบแปดเนาะ เห็นบ่ ขอบสิบแปดใหม่ๆเลย เส้นหนึ่งตกอยู่ประมาณ หกพัน ปลาย หกพัน ปลายกว่าบาท ต่อเส้นเนาะ ใหญ่บึกบึนแล้วก็เตี้ย เตี้ยเลยทุกคนนี่มันกว่า เตี้ยแต่กว้างเนาะ ตอนนี้ปลากำลังไปเลาะซื้อเบาะเนาะทุกคน เห็นดอก ใส่โชคข้างในแล้วแต่เก่าบริมีโชคแหนบเก่าออก ตะกี้แหนบเป็นสิบไปแผ่นนะสิบสองแผ่นเดี๋ยวนี้เอาออกเหลือแต่เท่าไรหกแผ่นหกเจ็ดแผ่นนี่แหละ นี่อันนี้ก็ตีนสกัวนะทุกคนเนาะ ซื้อใหม่เลยตีนสกัวนี่บัดตีนใส่รถเฮาเลยมือสองเนาะ อุปกรณ์ก็อย่างยายไปนี่แหละ นี่มาเบิ่งมุมนี้ทุกคน ดิ ชิ้นส่วนที่ตัดออกเนาะ เหล็กเด้คมมันหนา โอ้ อันนี้ก็กันชนหนาเนาะทุกคนเนาะตัดออก อุปกรณ์อย่างยาย นี่มุมทางหลัง คือบ่ทุกคน เริ่มเป็นหูเป็นหางเป็นเริ่มคือแล้วนี่ ยังแต่ปูนั่นปูนี่มันก็แหลมเลยเนาะทุกคนเนาะ เด้ โชคล้างก็มีเนาะ เออ ที่รถเนี่ยแม่นได้ปีนออกเนาะทุกคนเนาะ ปีนตะกระสังมันออกมานอกเนาะเพื่อให้ตีมันสวดออกมาอีก เพื่อให้มันกว้างตื่มเนาะ คอนเซปต์ก็คือการกว้างนะ เด้เบาะนั่งก็ฝากนี่แล้วก็ฝากคุณ บ่นี่แล้วแม่นนั่งพื้นเลย อ๋อเป็นหูเป็นหางเนาะทุกคนเนาะ บ่เฮ็ดให้มันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกคนเนาะแต่เฮ็ดให้มันคล้ายๆเอาฟีลเอาทรงมันซื่อเนาะ บ่เป็นว่าเราสิตั้งใจเฮ็ดแบบว่าให้มันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่ากระโตรถนี่ก็มียางลูกยางรองคักแน่เลยทุกคน เห็นบ่ มีลูกยางรองตัวรถต่างหากเนาะเฮ็ดคือรถแท้เลย จักรก็ย่นเข้าไปหลายเติบเนาะ บ่นี่สิเป็นหม้อน้ำเนาะหม้อน้ำสิวางเสลียงแบบนี้ เพราะว่ากระโปรงหน้ามันจะต่ำต่ำแต่ขานี่มาเลย บ่นี่ก็เป็นกันชนหน้าที่มันยื่นออกจากตัวรถเนาะ อืม คือบ่ทุกคน มาเบิ่งแบบยังบ่ฮู้ว่าจะเอาสีหยังเนาะ จากรถแบบนี้นะ ใช่ละโอ้ย้อนแสง มาเป็นรถแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ อ่าประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะมาอัปเดตให้เบิ่งคร่าวๆประมาณนี้เนาะทุกคน กูสิก็บอกคำว่าทุกคนนี่หลายเทื่อแล้ว ภาพโดยรวม แหน่ ได้อยู่เด้อ เบิ่งในคลิปนี่คือบ่ใหญ่ทุกคนเนาะแต่ว่าตัวจริงนี่ใหญ่แฮงนะบึกบึนขนาดเนาะ ความกว้างมันประมาณสองเมตรกว่า จากฐานล้อนี่หาล้อนี่เนาะ สองเมตรกว่าๆ อ่ะ มาเข้าเรื่องรถ อี วี เราต่อนะ <coughs> เราจะทำการม้างแล้วทุกคนเนาะ ไป มาเบิ่งว่าเราสิฮื้อ ไวส่ำใดเนาะหรือว่าเราสิฮื้อแบบใดไปทุกคน เตรียมอุปกรณ์ก่อน อ่ะทุกคนเราจะทำการม้าง แล้วก็จะรีวิวให้ทุกคนเบิ่งเนาะไปแบบไวๆเลยทุกคนเนาะ ไป let's go อ่าทุกคน ตอนนี้มาเป็น เป็นคนละชิ้นกันแล้วนะ มีแต่เฮ้อระบบจักรทางน้ำมัน กล่องเนาะออกเนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปเอามอเตอร์น่าจะมาฮอดแล้วประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง ชิ้นส่วนก็มีประมาณนี้เนาะเขาเคยมั่งออกมั่งเข่าหลาย หลายร้อยเถื่อแหละเขาจะบอกอะไรกันเนาะเพราะว่าตอนเขาได้รถนี้มาใหม่ๆตอนเขาเฮียนลิ้นรถใหม่ๆเฮียนแปลงรถใหม่ๆเหมือนเขาแปลงรถเขาเองเนาะทุกคนเนาะ มั่งออกมั่งเข่ามั่งออกมั่งเข่าเนาะจักนี่เนาะเฮ็ดทอดอกทอดังและสองนำวัยรุ่นเด้ อ่าบัดนี้สิเงียบกริบแล้วบ่มีหดเสียง อ่ะประมาณนี้นะทุกคนเนาะ เราจะเซฟแบตไว้ก่อนนะเพราะว่าไฟดับนะทุกคน ไฟดับแล้วเราก็สิ มั่งพวกที่เรามั่งได้ก่อนเนาะ แล้วเราจึงมาล่างตอนไฟมาแล้วเราจะพาทุกคนมาเบิ่งมอเตอร์นะทุกคนเนาะ เอาทุกคน เตรียมเบิ่งมอเตอร์เนาะเดี๋ยวเราจะไปเอามอเตอร์ก่อนไป <sighs> มอเตอร์บ่มาทุกคน รถขนส่งเขาเพ กลายเป็นมื้ออื่นเนาะทุกคนเนาะ กลายเป็นพรุ่งนี้นะ อุตส่าห์มากรถมอเตอร์บ่มาครับ ก็จ้ะ ก็ถือว่ามากเก็บสภาพมันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเราจังสิมา ให้ทุกคนเบิ่งอีกเนาะมอเตอร์เป็นจังใดเนาะเราสิมาบอกรายละเอียดว่าเอามอเตอร์แบบใดรุ่นใด กล่องแบบใดแบตแบบใดอิหยังแบบใดเนาะทุกคนเนาะเออไปเพื่อเป็นความรู้ให้ทุกคนเนาะแล้วก็ เป็นนานาเขาเรียกว่า <coughs> วิธีการให้ วัยสลอกวัยรุ่นที่จะเห็นรถไฟฟ้าเนาะเปลี่ยนจากรถน้ำมันเปลืองๆมาเป็นรถไฟฟ้าเนาะเออ รถน้ำมันก็แต่งเสียเงินรถไฟฟ้าก็แต่งเสียเงินคือกันเนาะแต่ว่าบ่ต้องเสียน้ำมันหั้นนะเออไปทุกคน มาต่อกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทุกคนเบิ่งอีกเนาะตอนเราเอาจักรลงแล้ว อืมเซ็งเป็ด ไป เขามั่งแล้วเลยทุกคนนี่ มาดู ออกมาแล้วเบาๆหนึ่งนี่จัก ยังดีอยู่นี่ใครอยากซื้อก็สนใจติดต่อมาเด้อเฮาบ่ได้ล่างเฮาล่างมันจะใหม่กว่านี้เนาะ อันนี้มันขี้ฝุ่นนะ ชุดฟอกชุดไฟครบ เบาๆหน่อยนะฮะ ฮะ ยกมาเดียวก็ขึ้น โอ้ยสีลมสีลม อ่า ประมาณนี้ ตอนนี้เราสิไปหาซื้อมอเตอร์เออประมาณไปหาซื้ออันขาตะเกียบนะทุกคนเนาะ มาติดตั้งถามมอเตอร์มาเมื่ออื่นเนาะ ปาทุกคนก็ประมาณนี้เนาะเก็บกวาดพวกสัมภาระก่อนจะได้ล่มใส่เหยียบแตก ไป
Two thousand years later.
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เก็บงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะเออ มาเบิ่งสภาพกันเนาะ นี่ เก็บงานเก็บสีแล้วนะโครง คันเร่งใส่แล้วคันเร่งไฟฟ้านี่ หากใส่คันเร่งเนาะที่เป็นไฟฟ้าเนาะ ยังส่วนอื่นๆเดี๋ยวมืออื่นมอเตอร์มาทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายต่อ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงส่ำนี้แล้วทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง ALUN MT หน่อยเด้อแล้วก็อย่าลืมอ่าเบิ่งโฆษณาให้เฮาแน่นะจ๊ะอืมถามมาเบิ่งโปรเจกต์เฮาเนาะทุกคนเนาะว่ามันสิไปฮอดไสเนาะเฮาสิถ่ายไปแต่ละขั้นแต่ละตอนเนาะแต่ว่ามื้อนี้เสียดายเนาะบ่ได้เบิ่งมอเตอร์ซ้ำเนาะถ่ายเบิ่งมือใหม่เอ้าเดี๋ยวเฮาสิเอาลงให้เบิ่งเนาะเออไปทุกคนบ๊ายบาย